เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ณ ห้องสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายโคสิทธิ์ธีรกุล ประธานสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เป็นประธาน เปิดการประชุมสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ สมัยที่ 2 ครั้งที่ 1 ประจำปี 2566 เพื่อรับรองรายงานการประชุมสภาเทศบาล ตอบกระทู้ถามเรื่องการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชนภายในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ การเลือกรองประธานสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์แทนตำแหน่งที่ว่างลง ญัตติขอความเห็นชอบ กู้เงินจากธนาคารออมสิน สถานธนานุบาล ญัตติขออนุมัติ จัดซื้อครุภัณฑ์ ศูนย์บริการสาธารณสุข เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์แห่งที่ 2 ดงปอ ปี 2566 ขอญัตติต่อสภาเพื่อเห็นชอบ ร่างบันทึก ข้อตกลงความร่วมมือดำเนินการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ทั้งนี้ได้มีการลงมติคัดเลือกรองประธานสภาคนใหม่ เนื่องจากนายอาคมสำราญเนตร รองประธานสภาคนเก่าได้ลาออกจากตำแหน่งจึงมีมติให้นายกฤษดาเวียงวลัย สมาชิกสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เขต 2 เป็นรองประธานสภาคนใหม่ เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ณ ศูนย์ราชการ หน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังใหม่ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหาร พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมโครงการเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันฉัตรมงคล 4 พฤษภาคม 2566 เพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนเห็นความสำคัญในการออกกำลังกาย ดูแลตนเอง ให้มีสุขภาพดี มีความแข็งแรงทั้งกายและใจ อีกทั้งเพื่อนำรายได้เข้าสู่มูลนิธิ ร่วมจิตน้อมเกล้า เพื่อเยาวชน ในพระบรมราชินูปถัมภ์และมูลนิธิชัยพัฒนา เป็นทุนให้กับนักเรียน เด็กและเยาวชน ประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยมีนายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดโครงการ เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ณ สวนสาธารณกุดน้ำกิน เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายนพสิทธิ์กุลเจริญวิรัตน์ รองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงานเทศบาล ร่วมพิธีตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ของอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ เพื่อนำไปร่วมงานวิสาขปุณณมี พิธีสรงน้ำพระธาตุยาคู ประจำปี 2566 ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 3-7 มิถุนายน ณ โบราณสถาน เมืองฟ้าแดดสงยาง ตำบลหนองแปน อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยได้รับเกียรติจากนายสุเทพชัยวัฒน์ นายอำเภอเมืองกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธี เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ณ บริเวณศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ดร.ศิรินันท์ หล่อตระกูล รองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหาร คณะครู พนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในกิจกรรม เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 โดยมีนายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน เมื่อเวลา 15:30 น.ณ โบราณสถานเมืองฟ้าแดดสงยาง พระธาตุยาคู นายพรประสิทธิ์รัตนวิชัย ปลัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ร่วมพิธีเปิดงาน เทศกาลวิสาขบุญณมีบูชา ประเพณีสรงน้ำพระธาตุยาคู ประจำปี 2566 ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 3-7 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 โดยมีพิธีสรงน้ำพระธาตุยาคู ได้รับพระราชทานน้ำสงฆ์พระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี การลำสมมาบูชา พระธาตุยาคู จากนางรำทั้ง 18 อำเภอในจังหวัดกาฬสินธุ์กว่า 2,300 คน เพื่อเป็นการบูชาสักการะพระธาตุยาคู และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวของจังหวัด ส่งเสริมการท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรม ผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ โดยได้รับเกียรติจากนายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน และเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 3 มิถุนายน ณ หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ดร.ศิรินันท์ หล่อตระกูล รองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐ และเอกชน และพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางผ่านพุ่ม และพิธีถวายพระพรชัยมงคล กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 โดยมีนายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 เวลา 9:30 น.ณ พุทธมณฑลแก่งดอนกลางจังหวัดกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ผู้อำนวยการสำนักกองฝ่าย ได้เข้าร่วมกิจกรรม ปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ เนื่องในวันต้นไม้แห่งชาติ สัปดาห์แห่งการส่งเสริมพระพุทธศาสนา เทศกาลวันวิสาขบูชา โดยมีวัตถุประสงค์ถึงความสำคัญของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญยิ่งทางพระพุทธศาสนา โดยมีต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นต้นไม้แห่งการตรัสรู้และอนุสรณ์สถานที่มีคุณค่าของชาวพุทธและมวลมนุษยชาติทั่วโลกอีกทั้งเป็นการสร้างและกระตุ้นจิตสำนึกให้ประชาชนได้เห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ของชาติ ซึ่งต้นพระศรีมหาโพธิ์ได้รับการมอบจากคุณแม่ทิวาพรจิตตภาวนารัตติกุล จากสำนักไตรสิกขา อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา โดยมีนายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน และเวลา 13:30 น.ของวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ ร่วมกับบริษัทเคมีเมดิคอลเซอร์วิสจำกัดมหาชน โดยมีนางสาวกาญจนาพงษ์พัฒนเดชา ประธานบริหารเจ้าหน้าที่ บริษัทเคมีเมดิคอลเซอร์วิสจำกัดมหาชน ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง MOA การดำเนินการจัดตั้งศูนย์ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เพื่อให้ดำเนินการจัดตั้งหน่วยฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ซึ่งเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ร่วมกับเอกชนจัดตั้งหน่วยไตเทียมเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ภายใต้การรับรองมาตรฐานการรักษาพยาบาลของสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยตามเกณฑ์และแนวทางรับรองมาตรฐานการรักษาโดยการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมฉบับปรับปรุงปีพุทธศักราช 2557 ทั้งนี้ศูนย์ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์จะจัดตั้งอยู่ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและคนพิการวัดใต้โพค้ำเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มาใช้บริการอย่างทั่วถึงสะดวกและลดขั้นตอนในการบริการ เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ณ พิพิธภัณฑ์ของดีเมืองกาฬสินธุ์หอศิลป์ นายนพสิทธิ์กุลเจริญวิรัตน์รองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดนิทรรศการทุนศิลปะอีสานประจำปี 2566 พร้อมด้วยคณะผู้บริหารพนักงานเทศบาลโดยมีนายเจษฎาคงสมมาตรประธานทุนศิลปะอีสานกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อสร้างโอกาสสร้างความร่วมมือและสร้างเครือข่ายเผยแพร่ผลงานของศิลปินในมิติศิลปกรรมร่วมสมัยเปิดพื้นที่ให้เป็นการจัดแสดงด้านศิลปะที่หลากหลายแก่เยาวชนประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชมซึ่งในนิทรรศการครั้งนี้ถือได้ว่าสร้างความตื่นตาตื่นใจให้ผู้เข้าชมนิทรรศการ เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 เวลา 7 นาฬิกาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นำโดยนายจารุวัฒน์บุญเพิ่มนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารพนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์และพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์จัดงานประเพณีบุญสัมหาบวงสรวงศาลหลักเมืองหอเจ้าบ้านศาลปู่แห่ปู่หานปู่กุลาบุญโฮมปู่บุญตากุดงงและศาลเจ้าสมพมิตรประจำปี 2566 เพื่อเป็นการสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้สะอาดหมดจดและอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีของท้องถิ่นให้คงสืบไว้โดยประเพณีบุญเดือน 7 หรือบุญสัมหะเป็นความเชื่อที่ว่าเมื่อมาถึงเดือน 7 ต้องชำระล้างจิตใจให้สะอาดเพื่อปัดเป่ารังควานสิ่งไม่ดีสิ่งไม่เป็นมงคลออกจากหมู่บ้านหรือเรียกว่าบุญเบิกบ้านเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์จึงได้กำหนดจัดงานบุญสัมหะขึ้นช่วงเดือน 7 ของทุกปีตามที่ 12 คลอง 14 ของคนอีสานและเวลา 18 นาฬิกาณศาลหลักเมืองกาฬสินธุ์เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นำโดยนายจารุวัฒน์บุญเพิ่มนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารพนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์จัดพิธีสวดมนต์เย็นเนื่องในงานประเพณีบุญสัมหะประจำปี 2566 เพื่ออนุรักษ์ประเพณีเดือน 7 หรือบุญซำฮะ เป็นความเชื่อเมื่อถึงเดือน 7 จะต้องทำบุญชำระจิตใจให้สะอาด และขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากหมู่บ้าน โดยมีนายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน และเวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ณ บริเวณศาลเจ้าสมพมิตร ตลาดริมน้ำเปล่า หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ บพท.ร่วมกับเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์และมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์จัดงานมหกรรม เมืองแห่งการเรียนรู้กสินหุ่งเฮือง เมืองอุดมสุข ระหว่างวันที่ 13-15 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 เพื่อเปิดพื้นที่ให้กับเยาวชนและประชาชนทุกช่วงวัย ได้มีพื้นที่ในการเรียนรู้ ส่งเสริมพัฒนาทักษะด้านอาชีพ รวมทั้งส่งเสริมด้านศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น อีกทั้งส่งเสริมแหล่งเรียนรู้ให้ชุมชน เพื่อเป็นการต่อยอดการเรียนรู้ทางมรดกภูมิปัญญา สร้างงานสร้างอาชีพสู่ครอบครัว ลดความเหลื่อมล้ำในชุมชน เปิดพื้นที่แหล่งเรียนรู้ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ อันยาวนานร่วมกว่า 230 ปีของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีนายสุประสิทธิ์ กอเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่มนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ และรองศาสตราจารย์ จิรพันธ์ห้วยแสง อธิการบดีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานดังกล่าว โดยได้รับเกียรติจากดร.กิติ สัจจาวัฒนา ผู้อำนวยการหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาพื้นที่ บพท.เป็นประธานในครั้งนี้ เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ณ บริเวณศาลหลักเมืองเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นำโดยนายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ และพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ร่วมตักบาตรและพิธีบวงสรวงศาลหลักเมือง เพื่อปัดเป่าความรังคาญสิ่งไม่ดีออกจากหมู่บ้าน หรือเรียกว่าบุญเบิกบ้าน เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์จึงกำหนดจัดงานบุญซำฮะขึ้นในช่วงเดือน 7 ของทุกปี ตามที่ 12 คลอง 14 ของคนอีสาน โดยมีนายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน และเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ณ สวนสาธารณกุดน้ำกิน นายจารุวัฒน์บุญเพิ่มนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการคณะผู้บริหารพนักงานเทศบาลคณะครูนักเรียนนักศึกษาพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษาและเพื่อบำรุงรักษาฟื้นฟูแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่ให้สวยงามสะอาดสมพระเกียรติเคียงคู่กับสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยและประชาชนโดยมีนายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน และเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ณ วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ นายอภิวัฒน์ ปกิทาง รองปลัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ร่วมพิธีอ่านสาร และกล่าวคำประกาศเจตนารมณ์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปี 2566 และมอบธงสัญลักษณ์ให้แก่หมู่บ้าน สีขาวปลอดยาเสพติด พร้อมใบประกาศเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของเยาวชนในสถานศึกษานอกสถานศึกษาสถานประกอบการชุมชน รวมทั้งรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เรื่องโทษพิษ ภัยยาเสพติดในรูปแบบออนไลน์ และเพื่อการแสดงความห่วงใยของภาครัฐ ที่มุ่งมั่นแก้ไขขับเคลื่อนให้สังคมไทยปลอดยาเสพติด โดยมีนายสุภสิทธิ์ กเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ณ บริเวณลานหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหาร พนักงานเทศบาล ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระกุศล ข้าวสารอาหารแห้ง พระภิกษุสงฆ์และสามเณรจำนวน 97 รูป เนื่องในโอกาส สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงเจริญพระชนมายุครบ 8 รอบ 96 พรรษา 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 โดยมีนายสุภสิทธิ์ กเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน
Audio Jungle. Audio Jungle.